สวัสดีครับผม อ่ะคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งวิธีการถ่วงหางของทีมงานนครหนองไห้นะครับผม คือเก่าแล้วครับเพชรต่อต้นเก่า นะครับวงศายังพันใดนะครับ ต้องถากปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ หางนี้นะครับ จัดไว้ ออกทำการ มืออื่นนะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
เอาแล้วบ่มาใช่ป่ะ จานสุด
อยู่บ้านน้องผือนะครับ แม่นบ่บ้านน้องผือเลยเนาะ
อืม
บ้านน้องผือนะครับ อยู่ทางพนมไพรพุ่นนะครับผม ทีมงานนครหนองไห้นะครับ
เอาเดี๋ยว เอาชิ้นหน่อย หาแล้วแล้วมึงเอาไป
หางงามนะครับ สวยเข้ารูปเลย น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักหางเท่าไหร่ตัว
หารถแปด
ครับสำหรับ น้ำหนักกระยุหาโลแปดนะครับสำหรับพิกัดหางบางนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่ง องศาที่ เพิ่นสิเอานะครับ รอสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่ง
มอดบ่ไปบ่มื้ออื่น
ปล่อยมันลงปล่อยลง
นี่
อืมเฮ็ดเจ้าเกียร์
โอ้ยหน่วยหนึ่ง
เดี๋ยว
โอ้ยพอดีเลยเดี๋ยว พอดีเลย เรามาหรือว่าเอาใช่ไหม
นะครับ องศาก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ห่างจากดินก็ ประมาณ
ไอ้เราหน่อย
บ่หลายนะครับนี่บ่ถึงคืบ
สี่เรามวนหน่อยหนึ่ง
กล้าปัดเอาน้อยเดียวดอกว่า
นะครับ
เอาอาจจะได้เลย
สำหรับคลิปนี้นะครับกะพาเบิ่งการถ่วงหางองศาหางของ นครหนองไฮแล้วนะครับ
อาจจะอยู่
คลิปหน้าก็จังสิพ้อกันใหม่อีกเทื่อหนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
อย่างเดียว